สกุชชี่มิสเตอร์โดนัท น่ากินมาก นุ่ม slow ไฮเทค แท็บทำเอง ชิ้นต่อไปเลย ขนมปังแผ่นแพตตี้บอดี้บอลใช่หรือเปล่าแพตตี้บอดี้บอลแผ่นใหญ่หน่อยก็ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นแผ่นนี้แผ่นจิ๋วไม่จิ๋วมาก ไม่ค่อย slow นะ แล้วก็เป็นอันนี้เลย กอซิล่าเฮ้ยจะบ้านี่มันมากะลอน ขาดนะครับ ไม่ได้ขาด หลุดกาวก็ติดไม่แน่น slow มาก ต่อไปตันตะรันมันโถ มันโถตัวนี้นี่ชอบมากเพราะมัน slow สุดๆ นี่นะคะก็ slow ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วนี่เลย นี่เลย น่ากินมากโดยเฉพาะไส้ของมัน ก็โฟกัสเอง นี่แท็บทำเอง แล้วก็จะมี แท็บทำเองอันนี้ก็ไอ้นี่ไปแล้ว นี่นะคะ อันนี้ทำเองยักษ์คิ้วอีกแล้ว ไปแล้วบาย